เพื่อนๆมาดู เห็ด นะคะ เห็ด ขอนไม้ เห็ดขอนมะม่วงบ้านเรา เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เมื่อวานกำลังไอ้ปุ่มขาวๆนะคะขึ้น วันนี้ออกดอกเยอะเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ฝั่งนี้มันแห้งค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ นี่อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เยอะค่ะ อันนี้เยอะเลย เดี๋ยวมาเก็บเห็ดกันนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เยอะเลย มันโดนน้ำฝนเยอะๆ เห็ดขอนม่วงบ้านเฮาค่ะ นี่ค่ะ มีสองท่อนนะคะ มา เดี๋ยวมาเก็บเห็ดกันค่ะเพื่อนๆ มา คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ